สวัสดีท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมช่องเกษตรพอเพียงเลี้ยงชีวีทุกคนทุกท่านนะครับ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ติดตามกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนช่องของเราด้วยนะครับ วันนี้พาท่านผู้ชมนะครับมาดูตู้ฟักไข่นะครับ แล้วก็ไข่ที่เราเก็บในช่วงหลังปีใหม่นะครับว่า ไข่ของเราเนี่ยมีเยอะมีมากมีน้อยแค่ไหนนะครับ เดี๋ยวจะพาไปชมกันนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นตู้ฟักไข่แบบอัตโนมัตินะครับ บรรจุไข่ได้ประมาณ สามถึงสี่ร้อย ฟองนะครับในหนึ่งตู้หนึ่งครั้งนะครับ ข้างในตู้ก็จะมีระบบการทำงานนะครับอยู่หลายตัวเลยทีเดียวนะครับ แต่ว่าไม่ถือว่าซับซ้อนมากนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นแผงไข่ข้างบนก็จะมีพัดลมนะครับ ซึ่งเป็นพัดลมของคอมพิวเตอร์นะครับเอามาหมุนเวียนอากาศข้างในนะฮะแล้วก็มีหลอดไฟนะครับ เป็นตัวคุมอุณหภูมินะครับ ถ้า เสียงดังติ๊ดติ๊ดติ๊ดแบบนี้แสดงว่านะครับอากาศข้างในเนี่ยเข้าไปเยอะนะครับตู้ก็จะเตือนเรานะครับ ก็จะมีลูกไก่ที่อยู่ข้างล่างนะครับท่านผู้ชมดูไข่แต่ละรุ่นแต่ละรุ่นนะครับ สิบสองทับหนึ่ง นะครับก็คือจะฟักประมาณวันที่สิบสองนั่นเองนะครับสิบเจ็ดทับหนึ่งนะครับสิบเจ็ดทับหนึ่งนะครับนี่ก็คือไข่ที่อยู่ในตู้นะครับในช่วงนี้นะครับที่ได้ทำความสะอาดแล้วก็ ส่องหาเชื้อแล้วก็เอาเข้ามาฟักนะครับตัวนี้ก็จะบุด้วยนะครับเป็น ฉนวนความร้อนนะครับให้ความร้อนหมุนเวียนอยู่ข้างในนะครับ อุณหภูมิที่พอเหมาะนะครับเมื่อต้นคลิปก็อยู่ที่ประมาณสามสิบเจ็ดนะครับแล้วก็มี สามสิบเจ็ดจุดห้า นะครับแล้วก็มีลมนะครับท่านผู้ชมมีอากาศเข้าไปด้วยตัวนี้ไข่ที่เพิ่งเก็บมานะครับยังไม่ได้เอาเข้าไปในตู้นะครับเก็บมาไว้ประมาณ โอ้หลายฟองพอสมควรนะครับท่านผู้ชม นี่นะฮะ เดี๋ยวก็จะเขียนเบอร์ไว้นะครับว่าเราจะเอาเข้าวันไหนนะครับมันจะฟักวันไหนนะฮะนี่ไข่ของเราก็ค่อนข้างที่จะ มีปริมาณเยอะนะครับในช่วงนี้นะครับในช่วงหลังปีใหม่เนี่ยนะฮะ เหลือเอาเข้าตู้ฟักนะครับแล้วก็รอ ลูกไก่ฟักออกมานะครับ พอเราเอามาเรียงเสร็จแล้วนะครับก็จะนำเข้าไปยังแผงนะครับซึ่งเป็นแผงพลาสติกที่มันพอดีกับ ในตู้ฟักของเรานะครับท่านผู้ชมนี่นะฮะ นี่นะครับเราก็จะลงตรงนี้นะฮะเรียงกันไว้นะครับแล้วก็เขียนหมายเลขนะครับสมมติว่าเอาเข้าวันนี้เราก็นับไปเลยนะครับประมาณยี่สิบเอ็ดวันนะครับท่านผู้ชม ไข่ของเราก็จะฟักออกมานั่นเองนะครับ เป็นตู้ฟักไข่อัตโนมัตินะครับท่านผู้ชมก็ระบบการทำงาน ในตู้นี้นะครับก็ต้องเสียบปลั๊กไว้ตลอดเวลานะครับ เสียบปลั๊กไว้ตลอดเวลานี่ก็เป็นไข่นะครับเนี่ย สิบเจ็ดทับหนึ่งนะครับ ก็จะฟักประมาณวันที่สิบเจ็ดนั่นเองนะฮะ นี่ครับเป็นผลผลิตนะครับเป็นไข่ไก่บ้านไก่พันธุ์พื้นเมืองนะครับไม่ได้ให้แม่ไก่ฟักเองนะครับ ตัวนี้เนี่ยเรา จะเอาเข้าตู้ฟักนะครับ แล้วก็ให้ตู้ฟักเนี่ยนะครับอบประมาณ ยี่สิบเอ็ด วันแล้วก็ให้ฟักออกมานะครับประมาณนี้ ก็จะมีด้านล่างนะครับก็จะมีน้ำนะครับแล้วก็เป็นที่พ่นหมอกนะครับเป็นที่พ่นน้ำให้ความชื้นนะถ้าเราเปิดตู้ไว้นานๆนะครับอุณหภูมิตัวสีแดงข้างบนเนี่ยนะครับก็จะเปลี่ยนไปนะครับแต่ว่าอุณหภูมิที่เราตั้งไว้เนี่ย สามสิบเจ็ดจุดห้า นะครับลมอยู่ที่ เจ็ดสิบ นะครับ อ่านี่ก็จะ เป็นตัวควบคุมนะครับเขาจะเตือนเราแบบนี้นะครับในเมื่อถ้าเรา เปิดตู้ไว้นานๆนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องปิดเพื่อที่เขารักษาอุณหภูมิข้างในไว้นะฮะ ตัวนี้นะครับเพิ่งซื้อมาใหม่เป็นเครื่องสับหญ้านะครับเอาไว้สับหญ้าให้ไก่นะครับ ตอนนี้สะดวกขึ้นเยอะนะครับท่านผู้ชมสะดวกขึ้นเยอะเลยทีเดียวนะ ลูกไก่ก็จะอยู่ด้านล่างนะครับพอถึงใกล้วันแล้วนะครับแผงที่อยู่ข้างบนเนี่ยก็จะทยอยสลับกันลงมาลงมานะครับ มาอยู่ด้านล่างนะครับเวลาไข่ไก่ฟักเนี่ย ถ้าอยู่ข้างบนก็จะตกลงมานะครับมันก็จะเป็นอันตรายต่อลูกไก่ของเรานะครับบางตัวตายได้นะครับตัวไหนที่ใกล้ฟักที่สุดเนี่ยนะฮะก็จะอยู่ด้านล่างนะครับ นี่นะครับเต็มแผงทุกแผงนะครับท่านผู้ชมนะตู้ฟักไข่ของเรานะครับ ก็เป็นผลผลิตนะครับไก่บ้านไก่พันธุ์พื้นเมืองนะครับที่เราเก็บได้ในช่วงปีใหม่นะฮะ ก็เอาเข้าตู้ฟักนะครับส่วนวิธีการดูแลลูกไก่ต่างๆนะครับเดี๋ยว จะพาท่านผู้ชมนะครับไปดูว่าการอนุบาลลูกไก่หลังจากฟักเสร็จแล้วนะครับผมไปทำยังไงมีวิธีการเลี้ยงยังไงนะครับ เป็นตู้ฟักไข่แบบอัตโนมัติ หาซื้อได้นะครับท่านผู้ชมสามารถสั่งซื้อได้นะครับถ้าผู้ชมมีไก่เยอะๆเลี้ยงไก่เยอะๆนะครับเอาไปฟักลูกเป็ดก็ได้นะครับนกแบบนี้ก็ได้ห่านก็ได้นะครับ ได้หลายอย่าง นะฮะก็สะดวกไปอีกแบบนึงนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวจะพาไปดูนะครับลูกไก่ที่เราฟักออกมานะครับ เป็นลูกไก่อนุบาลอายุนะครับไม่เกินสองสัปดาห์นะครับอยู่ในคอกนี้อยู่ในบ่อนี้นะฮะ ยังไม่ได้ทำความสะอาดนะครับท่านผู้ชมอาจจะ เลอะนิดหน่อยนะฮะในพื้นของเขานะครับในช่วงนี้ก็วุ่นๆอยู่กับช่วงปีใหม่เนาะ นะครับไม่ได้ทำความสะอาดให้นะครับ ลูกไก่นะครับจะอยู่ในล็อกตรงนี้นะครับกันลมอย่างดีนะฮะให้ลมเข้าไปน้อยที่สุดนะครับ แล้วก็มีไฟฟ้านะครับมีหลอดไฟ เป็นหลอดไฟให้ความอบอุ่นนะครับแก่ลูกไก่ของเรา นะครับ ก็จะให้อาหารเป็น เป็นอาหารที่ เม็ดเล็กๆนะครับของเบทาโกรนะครับผสมกับ ปลายข้าวนิดหน่อยนะฮะ ครับบางตัวอาจจะตัวโตนิดนึงนะครับรุ่นนี้เนี่ยนะครับเพราะว่ารุ่นตัวโตเนี่ยมีไม่กี่ตัวก็เลยเอามารวมกันไว้เลยนะครับไม่ได้แยกคอกให้เขานะครับ ก็จะอยู่ก็จะกินอยู่ในนี้แหละฮะประมาณ สองถึงสาม สัปดาห์นะครับ หลังจากนั้นก็จะ ถ้ามีคนมาขอแบ่งก็จะได้ขายไปนะฮะตามอายุนะครับแล้วก็จะลงวัคซีนให้นะครับ นี่นะฮะ ลูกไก่บ้านไก่พันธุ์พื้นเมืองนะครับวิธีการดูแลแบบนี้นะครับค่อนข้างที่จะโอเคเลยนะฮะ ยกเว้นนะครับมี การจิกการตีกันนะฮะบางตัวถ้าเป็นจิกตรงปีกตรงก้นเนี่ยตรงหัวเนี่ยนะครับ ถ้าเราไม่ได้ดูแบบสอดส่องดูแลตลอดเวลาเนี่ยก็ไม่รอดนะครับ ตายแน่นอนนะครับ ในส่วนของอา อาหารและเครื่องอาหารแล้วก็น้ำดื่มนะครับ พวกนี้นะครับ เราเราต้องดูแลตลอดเวลานะครับโดยเฉพาะในช่วงฤดูหนาวแบบนี้ น้ำดื่มของเขาของไก่นะครับก็จะเป็น ผสมวิตามิน บี รวมนะครับ บางทีบางท่านอาจจะผสมบอระเพ็ดก็ได้นะครับทุบๆบอระเพ็ดใส่น้ำให้เขาดื่มให้เขากินนะฮะ ก็จะช่วยสร้างภูมิต้านทานให้ไก่ของเราได้พอสมควรนะครับ นี่นะฮะเป็นลูกไก่นะครับที่เราเพาะขึ้นมาจากตู้เมื่อสักครู่นี้นะครับ ถ้าแถวฟาร์มนะครับมีปลวกนะครับ มีรังปลวกเนี่ยก็สามารถเอามาทุบๆแล้วก็ให้ไก่ของเราได้คุ้ยได้เกลี่ยในนี้ได้นะครับ จะเสริมสร้างโปรตีนอีกรูปแบบหนึ่งนะครับเป็นการยกเอาธรรมชาตินะครับเข้ามาใส่คอกให้ไก่ของเราได้ได้ฝึกความคุ้นเคยบ้างนะครับ บางท่านอาจจะหญ้านะครับเป็นหญ้าหวานหญ้าอะไรก็แล้วแต่นะครับให้เขาได้จิกให้เขาได้เล่นนะครับแล้วก็คุ้ยเขี่ยเพื่อลดความเครียดนะครับ นี่นะฮะเป็นลูกไก่บ้านนะครับไก่พันธุ์พื้นเมืองที่เราเพาะขึ้นมาเองนะฮะ เมื่อสักครู่นี้ได้พาท่านผู้ชมไปดูวิธีการนะครับนำไข่เข้าไปในตู้แล้วนะฮะอันนี้มาดูลูกไก่ที่มันเกิดขึ้นมานะครับ ก็อยู่ในบ่อนี้นะครับประมาณ หนึ่งเดือนนะครับหนึ่งเดือนนะครับถ้าตัวไหนที่มันดื้อนะครับมันจิกมันตีตัวอื่นก็แยกออกไป นะฮะ อาจจะมีตายบ้างเล็กน้อยนะครับท่านผู้ชมถ้าประมาณสี่สิบตัวเนี่ย ก็จะตายอยู่ประมาณ ห้าตัวได้นะครับท่านผู้ชม ห้าตัวนะฮะก็ไม่ถือว่าตายเยอะนะครับ อัตรานี้ก็ถือว่ายอมรับได้นะครับ ถ้าตัวผู้เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะโตเร็วกว่าตัวเมียนิดนึงนะฮะ เริ่มมีปีกเริ่มมีขนเยอะนิดนึงนะครับในช่วงตอนเด็กๆนะฮะ อนุบาลแบบนี้นะครับผมเปรียบเทียบกับวิธีการอนุบาลแบบเอาลงพื้นหรือว่าให้แม่ไก่เลี้ยงเองเนี่ยนะครับแบบนี้ค่อนข้างที่จะรอดเยอะกว่านะครับ ถ้าเปรียบเทียบกันแล้วนะครับลองลองมาหลายวิธีแล้วนะครับท่านผู้ชมแต่สรุปว่าวิธีเอามาลงข้อแบบนี้ให้ไฟให้น้ำนะครับทำความสะอาด แบบนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะโอเคนะครับแล้วก็ที่สำคัญแม่ไก่ของเราเนี่ยได้ไข่ได้สร้างผลผลิตเกือบตลอดเวลานะฮะ เพราะว่าไม่ได้ฟักเองนะครับ ครับเป็นยังไงกันบ้างครับท่านผู้ชมนี่วิธีการ ฟักไก่บ้านเลี้ยงไก่บ้านนะครับตั้งแต่ตอนเด็กๆตอนเล็กๆนะครับถ้าท่านผู้ชมท่านใดที่สนใจนะครับลูกไก่บ้านนะครับก็แอดไลน์กันเข้ามาสอบถามได้นะครับถ้ามันเหลือจากการสั่งจองนะครับ กับผมก็จะติดต่อให้ได้นะครับ ครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับหวังว่าการเลี้ยงไก่บ้านการอนุบาลไก่บ้านนะครับลูกไก่บ้านไก่พันธุ์พื้นเมืองเนี่ย จะเป็นประโยชน์ต่อท่านผู้ชมนะครับ สำหรับคนที่เข้ามาใหม่นะครับก็อย่าลืม กดติดตามไว้ก่อนนะครับเพื่อรับชมคลิปต่อๆไปได้นะฮะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับก็ต้องขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับถ้าถูกใจนะครับถ้าชอบนะครับก็อย่าลืมให้กำลังใจกันนะครับด้วยการกดไลค์นะครับกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนช่องของเราไปด้วยนะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับก็ต้อง ลาไปก่อนนะครับเจอกันคลิปวิดีโอหน้านะครับสวัสดีครับ